สวัสดีครับพี่น้องคนหาปลาราษีครับ ครับ มื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดนะครับ ใส่ขึ้นมาสูงนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นไวแฮงครับ ครับ ขึ้นมาฮอดนี่ครับ แถวเถียงนาที่ผมพักอยู่เนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับ ผมก็ใส่ไปโซนเก่านะครับ เพราะน้ำท่วมนามาหมดนะครับ ท่วมขึ้นข้างถนนแล้วเนาะครับ ผมก็ใส่เลาะข้างถนนเนาะครับ ครับผม น้ำท่วม อะเดคันแทนาต่ำๆก็ท่วมหมดนะครับพี่น้อง ครับ คือเก่าครับ มาเปิดเสียงแมงจีซอนเอาเนาะครับ ครับ มาเปิดเสียงแมงเอานะครับ ก็ถ้าฝนบ่ตกก็อาจสิมีแมง <laughs> ให้ได้จับเนาะครับเนาะ ได้เสียบเบ็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะครับ ครับผม ครับ เดี๋ยวถ่าไปลุ้นนำกันเทื่อเดียวเลยครับ
ดูนะครับ
เดี๋ยวจับแมงก่อนครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ฝนก็ตกเรียบร้อยนะครับ <laughs> ครับ ตกๆหยุดๆอยู่นะครับ ครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮานะครับเนาะ ถ้ามันหยุดเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ ถ้าบ่ซั้นก็สิได้หาจับเขียดเนาะครับเนาะ จับเขียด หาไส้เดือนน้ำท่วมเนาะครับ มาใส่แทนแมงจีซอนเฮาเนาะครับ ถ้ามันบ่ตกเลยก็อาจเปิดแมงจีซอนครับ พอได้มาสมทบเนาะครับ ครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่ข้างหน้าเป็นบ้านหนองอึ่งคือเก่าครับ ก็มาอยู่เถียงหม่องเก่านะครับ ครับ ครับผม ปลาบ่กินก็ต้องอินไปกับบรรยากาศเนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งครับบรรยากาศบ้านเฮาครับ โอ้ย ผู้ใดไปเฮ็ดงานอยู่ไกลเนาะครับเนาะ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดหยังก็มาเบิ่งได้ครับ บรรยากาศน้ำแก่งบ้านเฮาครับ ท่งไฮ่ท่งนาเนาะครับ ครับ ผมก็นั่งอยู่เถียงน้อยๆนี่แหละครับ ก็ถ่าเหยื่อเนาะครับ ถ่าเปิดเสียงแมงจีซอนครับ ถ้าบ่ได้อีหลีก็ประมาณนั้นแหละครับ บ่เขียดก็ไส้เดือนนะครับเนาะ พอได้เฮ็ดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับเนาะ ได้ชมได้หยังกันไปนะครับ ครับ ให้พี่น้องเฮาได้มีความสุขในการชมบรรยากาศนำเนาะครับ ครับผม ครับ เดี๋ยวถ่าเบิ่งเหยื่อก่อนครับ ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าแล้วครับ ครับ แล้วก็ท้องฟ้าครึ้มเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง แมงจีซอนเปิดได้บ่พอ 3 นาทีครับ ฝนตกครับ ฝนตก ได้เก็บเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ ครับ แล้วก็นี่ละ ได้ไปเอาเขียดนะครับเนาะ จับเขียดใส่เฮ็ดไม้ไอ้ตบเขียดนะครับ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งนะครับแป๊บนึง อยู่ไสล่ะ นี่ นี่ได้เฮ็ดไม้ตบเขียดแล้วเนาะครับ โอ้ย ฝนแม่ครับ ก็ไส้เดือนนี้ได้มาสองตัวครับ ก็ตัวรุ่นเดียวกันกับเหยื่อเขียดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็น้อยๆตัวหนึ่งนะครับ ค่อนข้างสิร่อนเร็วครับ เหยื่อเขียด ไอ้เหยื่อไส้เดือนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เดิกแล้วครับ ก็ได้มาสามแต้มครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เหยื่อเขียดครับ พี่น้อง ตัวใหญ่นะครับเนาะ ครับผม
ฝนตกเนาะครับ ก็เลยถ่ายบ่ได้เนาะครับ เดี๋ยวถ่ามาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเลยดีกว่าครับ เพราะมื้ออื่นเช้าผมเสียบเขียดไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็ไส้เดือนใหญ่ไปครึ่งหนึ่งเนาะครับ มันแกะยาก มัดเองแกะเองยากตัวนี้ครับ ครับ นี่ก็เหยื่อไส้เดือนครับ สองเนาะครับ นี่ครับ ไส้เดือนนี่ครับ ครับ ก็โสมงามอยู่ครับพี่น้อง ครับ ก็ได้มาห้าแต้มเนาะครับเนาะ คืนนี้ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ปลาบ่กินก็อินกับบรรยากาศนะครับ <laughs> ครับ ก็สำหรับคืนนี้ก็ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันมื้ออื่นเนาะครับเนาะ ว่าเหยื่อเขียดฝั่งหนึ่งกับเหยื่อไส้เดือนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ สำหรับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าเนาะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ก็สภาพอากาศก็พายุเข้าเนาะครับ ครับ สิพามาลุ้นเบ็ดเหยื่อไส้เดือนก่อนเนาะครับ เพราะว่าเหยื่อเขียดเฮาอยู่ฝั่งป่าเขาฝั่งพู้นครับผม ครับ ตอนนี้ฟ้าก็ครึ้มมาเนาะครับ ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งเหยื่อไส้เดือนเนาะครับเนาะ ว่าสิหมานบ่หมานเนาะครับ แล้วก็ไปลุ้นเหยื่อเขียดนำกันเนาะครับ ครับผม ไปเก็บกู้นำกันเลยเนาะครับ ไปยามนำกันนะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เช้านี้อากาศก็ค่อนข้างหนาวเนาะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกแฮงครับ ตกโดนพร้อมเนาะครับ เหยื่อไส้เดือนก็ โอ้ย จักแมงตับเต่านะครับพี่น้อง แมงตับเต่ากะปู หลายแฮงครับ กะปูมันหนีน้ำเนาะครับ เต็มคันแทนาเลยครับ ขึ้นมาเต็มเลยครับ บักหอยก็หลายเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผม ว่าสิหมานบ่หมานเนาะครับเนาะ เช้านี้เฮา ครับ ลุ้นกันยาวๆเลยครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศตอนเช้าบ้านเฮานะครับ น้ำขึ้นไวแฮงครับ ตอนนี้ เหยื่อไส้เดือนเฮาบ่มีอาการเลยเนาะครับ จะได้ลุ้นก็ได้ลุ้นกับเขียดเนาะครับเนาะ ครับ เหยื่อเขียดเป็นเหยื่อที่ว่ามันดิ้นเนาะครับเนาะ เหยื่อไส้เดือนก็สงสัยปลาอาจสิเบื่อนะครับ ครับผม ครับ ก็ยามเบ็ดแข่งกับพายุอยู่เนาะครับ ตอนนี้มันยังบ่ทันตกนะครับ เบิ่งครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮายามเช้านะครับ ครับ ชาวบ้านก็มาหาอยู่หากินคือกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง ปูเนาะครับ หลายแฮงครับ เบิ่งครับ มันลี้ในหญ้า นี่ ลี้ในหญ้านะครับ พุ้นไปแล้วครับ หลายแฮงครับ มีแต่ตัวใหญ่ครับ ปูช่วงนี้บ่แซ่บนะครับ มันบ่มันนะครับ มันต้องถ้าหน้าหนาวหน้าเกี่ยวข้าวนะครับ ครับ ไปลุ้นเบ็ดกันต่อไปครับ เหยื่อไส้เดือนสิหมดแล้วเนาะครับ ครับ ถ้าปลาบ่กินก็อินกับบรรยากาศไปเด้อครับพี่น้อง <laughs> ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮายามเช้าๆ นะครับ อากาศค่อนข้างหนาวครับตอนนี้ ครับผม ฝนตกดุหลายครับ เกิดจากพายุนะครับ อิทธิพลของพายุนะครับ ครับ ฮอดเหยื่อเขียดแล้วเนาะครับ เหยื่อเขียดนี่ครับ อยู่ฝั่งคันแทต่อหน้าเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นเหยื่อเขียดนำกันครับ ครับ น้ำขึ้นไวครับ โอ้ย ท่วมเขียดตายเลยพี่น้อง น้ำขึ้นเร็วแฮงครับ ครับพี่น้อง หลังนี้ปลาถืกเนาะครับ แต่ว่า นี่ครับ ฮอยคนปลดสิเป็นจังซี่เนาะครับ ครับ เหยื่อเขียดนี่มันสิเสมอเนาะครับ เบ็ดกับน้ำเนาะครับ ตัวนี้คือฮอยคนปลดเลยครับนี่ เบิ่งได้ครับ ครับ เห็นบ่ครับ ลอยเหนือน้ำสูงแฮงครับ เบ็ดเฮา ครับผม ก็บ่เป็นหยังครับ ไปลุ้นกันต่อไปครับ ครับ ตอนผมกลับเดิกเติบเนาะครับ ก็ยังบ่มีเฮือมาจอดนะครับหม่องนี้ ครับผม ก็น่าสิประมาณนั้นล่ะเนาะครับ เพราะว่าผู้ใดใส่เบ็ดก็สิฮู้ดีเนาะพี่น้อง ว่าการเสียบเบ็ดเหยื่อเขียดนี่ บ่น่าปลากินนี่ก็บ่น่าสิดีดสูงปานนั้นเนาะครับ เบ็ดนี่เลยน้ำมาเป็นคืบเนาะครับ เพราะมันบ่คือเก่าเนาะครับ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่เนาะครับ ครับพี่น้อง หลังนี้เหยื่อเขียดมีอาการนะครับ อยู่บ่เนาะครับ โอ้ย บ่อยู่ครับ หลุด เขียดหลุดเลยครับ นี่ครับ ครับ เขียดเฮาก็หล่อนดีแฮงเนาะครับ อุ้ย พุ้นครับพี่น้อง เขียดเฮามีอาการนะครับ หลังข้างหน้านะครับ มาแล้วเหยื่อเขียด แต้มแรกของเช้านี้ครับ โอ้ เบิ่งดึง อู้ ไซส์สวยพี่น้อง ไซส์สวย มาแล้วครับ เหยื่อเขียดไซส์สวย โอ้ นี่ครับพี่น้อง กินเลิกความเหยื่อเขียด ครับ โอ้ย เหยื่อเขียดเช้านี้ครับผม ครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังหน้าก็มีอาการอีกแล้วครับ เหยื่อเขียดเฮา โอ้ย ทำงานแล้วเนาะครับ เหยื่อเขียด มาแล้วครับ โอ้โห เหยื่อเขียดมาอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ ไซส์สวยๆ แล้วครับ เหยื่อเขียด ครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังนี้เหยื่อเขียดเฮาทรงมีอาการครับ โอ้โห ไม่ โอ้ย หลุด <laughs> หลุดไปแล้วครับพี่น้อง เขียดน้อยนะครับ ปลากะโต 2 นิ้วนี่แหละครับ ครับ บ่เป็นหยังครับ ครับพี่น้อง เบิ่งหลังนี่ครับ สวบแล้วก็หลุดครับ เบ็ดหลุดไปอยู่พี้เลยเนาะครับ ครับผม ครับ หลังนี่ก็สวบแต่ก็บ่อยู่เนาะครับ โอ้ย ครับ ก็ว่ามื้อคืนมันเปิดแมงจีซอนบ่ได้ครับพี่น้อง ถ้าเปิดได้ผมว่าคงสิดีคักเนาะครับ ฝนตกครับ เปิดรอบแรกก็ตก รอบสองมาเปิดก็ตกอีกครับ บ่พอ 5 นาทีตกใส่ไล่กันเนาะครับ ก็นี่แหละครับ บรรยากาศเช้าๆ เฮาครับ มา ถ้าปลาบ่ค่อยกินก็อินกับบรรยากาศไปเด้อพี่น้องเอ้ย พอได้เบิ่งนี่ครับ พอได้เซาคิดฮอดเฮือนนะครับเนาะ ครับ นี่ครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮาน้ำแก่งนะครับ เป็นอากาศสดชื่นแฮงครับ ครับผม ครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ หลังต่อไปใกล้สิหมดนะครับ เหยื่อเขียดเฮา ได้เขียดมาบ่หลายนะครับเนาะ ครับพี่น้อง หลังนี้สะบัดเลยครับ เอ้ย เหยื่อเขียดเฮา โอ้ย ถ้าได้แมงจีซอนคงสิโอเคเลยครับ ครับ หาเหยื่อตามที่เจ้าของหาได้นะครับ ก็ได้เขียดนะครับ กับขี้กระเดือนหมู่เอาให้นะครับ มาใส่เบ็ดกับไอ้เผือกครับ ไส้เดือนนี่บ่ถืกเลยเด้อครับพี่น้อง ครับ บ่ถืกเลย ถืกอยู่มื้อคืนสองโตครับ แต่ว่าเช้ามานี่หล่อนหมดครับ กะปู หอย แมงตับเต่าเล่นหมดนะครับเนาะ ครับ เหลือเบ็ดบ่จักหลังแล้วครับ เดี๋ยวไปเก็บไปกู้นำกันครับ ไปยามนำกันเนาะครับ ครับพี่น้อง เก็บเบ็ดมาหมด <laughs> เก็บเบ็ดมาหมดแล้วเนาะครับ ครับผม นี่ครับ บรรยากาศ อู้ น้ำขึ้นไวครับ ท่วมเขียดเฮาตายหมดเลยเนาะครับ น้ำขึ้นไวแฮงเนาะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านเฮาเนาะครับ ก็เบ็ดก็น่าสิถืกยามไปหลายหลังอยู่ครับ เพราะว่ามันมีฮอยมีหยังเนาะ ก็บ่ค่อยอยากเว้าปานใดเนาะครับ เดี๋ยวสิว่าหาใส่ร้ายเพิ่นเนาะครับ ครับ เพราะว่าคนใส่เบ็ดนำกันน่าสิฮู้เนาะพี่น้อง เบ็ดเหยื่อเขียดหยังสักไว้ เบ็ดลอยหนีจากน้ำเป็นคืบเนาะครับ แล้วก็เบ็ดมีอาการหยองๆ นำเนาะครับ ครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอยู่เถียงเก่าเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวเบิ่ง <laughs> บรรยากาศไปเนาะพี่น้อง ครับ ปลาบ่ค่อยกินก็อินกับเบ็ดไปเนาะครับ <laughs> อินกับ ปลาบ่กินก็อินกับบรรยากาศเนาะพี่น้อง พี่น้อง ก็สิมาสรุปเหยื่อนะครับ ตั้งแต่ผมใส่เบ็ดเฮ็ดคลิปมานะครับ แต่ว่าสำหรับปลาน้ำแก่งนะครับ บ่แม่นปลานาเนาะครับ ก็เป็นปลาน้ำแก่งครับ ก็สิเป็นเหยื่อแมงจีซอนเนี่ยอันดับหนึ่งครับ เพราะว่าเหตุผลคือแมงจีซอนนี่ศัตรูเพิ่นสิบ่ค่อยหลายนะครับ ครับ แล้วก็ค่อนข้างสิหายากครับแมงจีซอนหน้านี่ครับผม แล้วปลากินไวครับ กินเร็วพร้อมนะครับ เหยื่อเขียดก็บ่ค่อยกินปานใดครับพี่น้อง เหยื่อเขียด แล้วก็ศัตรูเพิ่นก็งูนะครับ งูค่อนข้างสิหลายครับอยู่นี่ ครับผม แต่ยังดีว่ามีแต่งูหัวกะโหลกนะครับ งูปากกว้างนะครับเพิ่น ครับผม แล้วก็เหยื่อสาม เหยื่อไส้เดือนนี่ คือปลานี่สิบ่ค่อยกินครับ เพราะว่าไส้เดือนน้ำแก่งนี่ ถ้าน้ำมันท่วมเนาะพี่น้อง น้ำมันท่วมแล้วปุ๊บมันไปไสบ่ได้นะครับ มันบ่มีขาโดดคือเขียดคือแมงจีซอนนะครับ แมงจีซอนบินหนีได้นะครับ เขียดก็ยังโดดหนีได้ แต่ว่าไส้เดือนนี่เป็นเป้านิ่งของปลานะครับ ปลาก็เลยบ่ค่อยกินครับ สงสัยเบื่อคือกัน คือคนนะครับ <laughs> กินหยังซ้ำๆก็เบื่อนะครับ ประมาณนั้นแหละครับ ครับผม แล้วก็ปูหอยนะครับ แล้วก็แมงกับเต่าครับ ศัตรูของไอ้ไส้เดือนนะครับ คักแท้ครับ แฮ่งน้ำแก่งนะครับ โอ้โห น้ำหม่องใดขึ้นสุดเหมือนมันมาหุ้มมาตุ้มมาโฮมกันอยู่นั่นนะครับ ปานบ้านมันเลยนะครับ หลายแฮงครับ บักหอยนี่ก็หลายคักครับ ครับ เช้านี้ก็พอได้ป่นครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ ปลาบ่ค่อยกินก็อินกับบรรยากาศบ้านเฮาไปเนาะพี่น้องเอ้ย อย่าเบื่ออย่าหยังกันเด้อครับ มื้อมีหมานมีบ่หมานนะครับ เพราะว่าบางคืนหาเหยื่อบ่ได้อีหลีครับ ฝนตกนะครับ แมงจีซอนก็เลยบ่บินครับผม ก็เปิดรอบแรกฝนมาครับ พอฝนหยุดเปิดรอบสอง 3 นาทีก็ตกนะครับเนาะ ครับ บ่เว้าหยังหลายนะครับ มาเบิ่งสรุปผลงานกันเลยเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง เหยื่อเขียดเฮานะครับ ก็ถือว่าอ้วนอยู่นะครับ อ้วนใหญ่ดีครับ ครับผม หนึ่งแต้มครับ นี่ครับ เหยื่อเขียดสองแต้มครับ กำลังสิยกขึ้นพี่น้อง หลุดครับ เหยื่อเขียดเฮา ครับผม ก็นี่แหละครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ก็วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา ใส่เบ็ดก็ตื่นมาแต่เดิกมายามเบ็ดเนาะครับเนาะ คล้ายๆว่าฝึกเจ้าของนำเนาะครับ ฝึกเจ้าของให้นอนเดิกลุกเช้านะครับ เขาเอิ้นจั่งซี้เนาะครับ ครับผม ถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าดีก็กดติดตามนะครับพี่น้อง ครับ หรือกดกระดิ่งนะครับพี่น้อง กระดิ่งแจ้งเตือน ก็สิบ่ได้พลาดคลิปของผมนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ ให้พายุออกก่อนครับ ผมจะได้เปิดแมงจีซอนมาใส่นะครับ ช่วงนี้คือพายุเข้านะครับ ก็สิลำบากในการถ่ายทำนะครับ ครับผม